สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Civil Engineering Studio นะครับ วันนี้เราจะทำการทดลองเขียนหน้าตัดคานนะครับ แต่จะบันทึกลงในไฟล์ Layout เลย โดยใช้เป็นตัว RubyScript เขียนนะครับ ในคลิปที่แล้วนั้นเขียนด้วยการคลิกเมาส์นะครับ คลิกนี้เดี๋ยวผมจะทำการเขียนรูปตัดดังแสดงด้านข้างเอาแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ พอได้เรียนรู้คำสั่ง เพราะว่าผมก็เพิ่งได้เริ่มเรียนรู้คำสั่งเหมือนกันนะครับ คราวนี้สำหรับช่องเรานะครับก็คือถ้าใครสนใจชอบดูคลิปการสอนก็กดติดตามได้นะครับ หรือถ้าอยากจะดูให้เตือนก็กดตัวกระดิ่งติดตามได้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางของช่องอยากจะสนับสนุนแนวทางการศึกษานะครับ ช่องการศึกษาช่องผมเป็นช่องการศึกษาแล้วกันนะก็สมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นการอุดหนุนช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะทำการทดลองเขียนหน้าตัดคานรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาก่อน อันนี้ผมก็ทำการ capture มาจากมาจากไอตัวไฟล์ พี ดี เอฟ ของแบบบ้านจากกรมโยธาธิการนะครับ ผมก็เอาแบบง่ายๆก่อนเอาสี่เหลี่ยมโดยยังไม่มีเหล็กเสริมพิเศษนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเพิ่มอัลกอริทึมก็ไปค่อนข้างเยอะฮะเอาเป็นว่าเขียนง่ายๆก่อนเพื่อเรียนรู้คำสั่งของ Layout ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดู ที่ตัว SketchUp กันเลยนะ เอาละครับ คราวนี้เราก็มาดูที่ หน้าจอตัว SketchUp กันนะครับสำหรับ SketchUp ตัวนี้ผมก็จะทำการติดตั้งตัว Ruby Code Editor ก่อนนะครับอันนี้เราก็เปิดไอตัว Extension Manager แล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำการกดตัว Install Extension Manager นะครับ ตัวนี้ผมจะติดตัว Extension Manager เอาไว้ก็คือชื่อว่าไอตัว Ruby Editor ครับสำหรับตัว Extension Manager ตัวนี้ให้ไปดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ที่ Extension Warehouse นะครับ แล้วก็หาอยู่ในหมวด Category ที่ชื่อว่า Developer Tool นะ พอเข้า Developer Tool นะครับ มันจะมีเจ้าตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเป็นในตัว Ruby Code Editor ครับ ก็ดาวน์โหลดลงมาเลยครับ แต่อันนี้ต้อง sign in เข้าไปก่อนนะครับ ก็คือเอาตัวอีเมลเราที่เราสมัครไว้สำหรับในตัวของ SketchUp นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมา นี่ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ก็ขอทำการติดตั้งเลย เวลาดาวน์โหลดมามันจะเป็นนามสกุล อาร์ บี แซด นะครับอพอเราคลิกตัวนี้เสร็จเราก็ Open มันนะครับ ก็จะทำการ install ในตัว Ruby Code Editor เข้าไป ติดตั้งเสร็จก็ปิดหน้าต่างไอตัว Extension Manager ตัวนี้ไปครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีตัวเอ่อเป็น ปุ่มปุ่มให้กดเอานะครับ แต่ผมจะเรียกทางเมนูเอาฮะ Windows แล้วก็มาดูตรงนี้ฮะ จะเห็นว่ามันจะติดตั้ง Ruby Code Editor เข้ามา แล้วก็จิ้มคำว่า Ruby Code Editor มันก็จะปรากฏหน้าจอมาให้เราฮะ นี่ผมก็จะคลิกขยายให้เต็มหน้าจอนะครับ นี่พอขยายเต็มหน้าจอเสร็จก็มาดูกันฮะ ผมก็จะทำการปรับ preference นิดหน่อย ตัวนี้ก็เห็นได้ว่าผมปรับเป็นเบอร์ สิบสอง ไว้ละ เออ ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องใช้วิธีซูมเอาแล้วกันนะ อ่า ซูมเอา ใช้วิธีกด Control แล้วกลิ้งลูกล้อเอา อ่าแล้วต่อมาผมจะทำการเปิด source code นะครับ source code ตัวนี้ผมเตรียมไว้แล้ว ชื่อว่า beam section ศูนย์หนึ่ง rb นะครับ ในโค้ดชุดนี้ที่ผมเตรียมไว้นี้ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีส่วนท่อนบนนะครับ ก็เป็น begin เท่ากับ begin จะเป็น remark เท่ากับ end นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะฮะ อย่างวันนี้แล้วก็เป็นวันที่ สิบเก้า นะครับ ผมก็พิมพ์ไปแล้วกันนะ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสาม สำหรับ source code ตัวนี้ถ้าใครที่เป็นสมาชิกช่องแล้วนะครับ ก็แจ้งผมมา inbox มาที่ Facebook แล้วกันนะครับ แล้วผมจะดึงอีเมลของ Gmail เข้าไปในตัวเอ่อเรียกอะไร Classroom ฮะเดี๋ยวผมจะส่ง Classroom เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวถ้ามี Classroom นะครับ เราก็จะเอาโค้ดตัวนี้ให้อัพให้สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกนะครับ เอาละเรามาดู source code กันก่อนนะครับคราวนี้ source code ที่เราเห็นนะครับ ในชุดนี้จะเห็นได้ว่าผมจะมี source code ที่ประกาศก่อนเลยว่า document ของเราเท่ากับ layout จุด document new แล้วก็ set ไอตัวนี้ไปให้เป็น limit millimeter หลังจากนั้นก็ประกาศตัว document page info ให้เป็นไซส์กระดาษ เอ สี่ นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ add layer เข้าไปครับ ก็คือบอกว่า layer เนี่ย add true แล้วก็ dot name ฮะ เท่ากับเป็นในตัว beam section นะครับ จะได้ไปอยู่ใน layer beam section หลังจากนั้นก็ตั้งในตัว routine ให้ชื่อว่าเป็นในตัว draw beam section นะ แล้วประกาศตำแหน่ง x y ไว้ด้วย แล้วก็บอก bh ส่วน diameter ตอนนี้ผมก็ใส่ไปก่อนนะ ไม่มีเวลาปรับดังนั้นมันจะเป็น diameter ตัวเดียวหมดเลยฮะ เหมาหมดเลย ถ้าใครอยากแก้ตรงนี้ก็ไปดับเบิลคลิกแก้แล้วกันนะครับ ในตัว text file อีกทีหนึ่งครับ ทีนี้จะเห็นว่า covering ผมก็ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สอง เซนนะครับ หรือ ยี่สิบจุดมิลลิเมตรนะฮะ สเกลตั้งล็อกไว้อยู่ที่ ยี่สิบ เซนครับ ส่วนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กปลอกใช้ที่ หก มิลนะครับ หกจุดมิลลิเมตร ถ้าเป็น RubyScript นี้จะบ่งได้เลยว่าเป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะฮะ เพื่อส่งให้ SketchUp ทราบได้นะครับ เพราะว่าในของตัวแปรที่เป็นชนิดตัวเลขใน Ruby ของของ SketchUp เนี่ยสามารถบ่งเป็นนิ้วเป็นมิลเป็นเมตรอะไรเนี่ยครับ มันจะรับไปหมดเลยครับ เป็นเซนก็ได้ครับ แล้วมันก็จะไปแปลงหน่วยเองให้อัตโนมัตินะฮะ ต่อมานะครับ ผมก็จะประกาศบริเวณ upper left โซนนี้เรียกว่าคนไม่เขียนโค้ดไม่เป็นไม่ต้องรู้ก็ได้ฮะ ชุดนี้ผมจะประกาศเป็นมุม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะประกาศสี่เหลี่ยม ก็คือต้องมี boundary มุมซ้ายบน ซ้ายบนขวาล่างอะไรเงี้ยฮะ มันจะต้องบอกมุมเรียบร้อย แต่แล้วก็บอกเป็นพิกัดเอาไว้ ก็จะเขียนเป็นกรอบนะ บริเวณนี้ผมก็จะบอกว่า rectangle เท่ากับ layout rectangle new ตาม boundary แล้วหลังจากนั้นก็ add เข้าไปใน list ชุดนี้จะเป็น array list นะ เหตุผลที่ผมใช้เป็น array list เพราะว่าเดี๋ยวผมจะกรุ๊ปมันให้เป็นกรุ๊ปเดียวกันฮะอัตโนมัติ เพราะว่าผมขี้เกียจไปกรุ๊ปด้วยมือนะครับ หลังจากนั้นผมก็สั่งให้มันคำนวณตัวตำแหน่งศูนย์กลางของเหล็กเส้นนะครับ แล้วก็คำนวณ lower left พอตัวนี้ยังฮะ ตัวนี้ผมต้องการเขียนเหล็กปลอกฮะ นี่เหล็กปลอกผมต้องการเป็น boundary เหมือนกัน แต่ผมจะ add ไอตัว rectangle เข้าไป แต่ rectangle ตัวนี้ผมจะระบุเป็น type round ฮะ เข้าไปดูในคู่มือแล้วมันจะบอกว่าถ้าตรงนี้เป็น type round สี่เหลี่ยมเมื่อไหร่ มันก็จะออกมาเป็น สี่เหลี่ยมโค้งๆมนนะเอาไปทำเป็นไอตัวเหล็กปลอกได้ ส่วน stirrup นะครับผมก็จะโค้งให้มันเป็น radius นะครับเท่ากับไอตัวสอง dia หารด้วยไอตัวสเกลแล้วก็ตัวนี้ก็แปลงเป็น float นิดหนึ่งฮะทีนี้เวลาเราหารนะครับ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนตัวนี้เป็น สาม ก็แก้ตัวเลขตัวนี้เป็น สาม ครับ diameter สาม แต่ผมจริงๆต้องมันจะเป็นสี่ dia แล้วหารสองนะครับ เพราะว่ามันเป็น radius ไม่ใช่เส้น D เส้น D ถ้าใคร ดูเรื่องของ detail การเสริมเหล็กนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จริงๆ แล้วมันต้องวัดเป็นตัว diameter แต่นี้ผมจะมาใส่เป็น radius ต้องหาร สอง งั้นจริงๆ ก็คือผมใช้ สี่ สี่ ก็ถือว่าโค้งมากนะฮะ ถ้าใครต้องการลดลงก็ต้องเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ก็ add เข้าไปในตัว list entity ก็คือชิ้นส่วน push ตัวนี้เข้าไปตัวหนึ่งครับ เป็น array ครับพอเป็น array ตอนแรกประกาศตัวนี้ตัวแรกเท่ากับได้เลย แต่ตัวนี้ต้อง push เข้าไปก็คือเพิ่มเข้าไปฮะ ในภาษา Ruby ตัวนี้จะใช้เป็นตัว push เอานะครับ หลังจากนั้นก็ start point ฮะ start point ก็เริ่มเตรียมเขียนในตัวเหล็กเป็น horizontal ฮะ นี้ผมก็เขียน dimension ก็ add linear dimension เข้าไป start point end point แล้วบอกความสูงเข้าไป หลังจากนั้นพวกนี้จะเป็นการไปประกำหนดไอตัว style ของมันนะครับ style ก็ไปลองศึกษาตามคำสั่งดูแล้วกันนะครับ ผมจะขอไปรวดเร็วเลย อันนี้ชุดนี้นะครับ ผมก็เข้าไปนั่งงมๆ แล้วก็เซตคำสั่งให้มันตามฟอนต์ที่ผมต้องการนะครับ ใครต้องการเปลี่ยนฟอนต์ก็แก้ตรงนี้ ใครต้องการเปลี่ยนในตัว family เปลี่ยนตรงนี้ ทีนี้ dimension เนี่ยผมจะเห็นได้ว่าถ้าผมไม่เอาหน่วยเป็นมิลลิเมตรใส่เข้าไปคือเอาตัวเลขล้วนๆ ผมขอใช้เป็น Arial ดีกว่าฮะ เพราะว่าเวลามันใช้เป็น Courier New มีปัญหาคือ dimension มันไม่สามารถแต่งไอตัว text ให้กลายเป็นพื้นหลังโปร่งใสได้ ผมก็ยังงงตรงนี้อยู่ฮะ คือยังไม่สามารถจูนได้ คือส่วนตัวผมมันอาจจะจูนได้ แต่ผมจูนไม่ได้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็น vertical dimension นะ ก็ add เข้าไปก็เซตงั้นจริงๆ routine ตัวนี้จะเป็น routine เดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเขียนเหล็กกลม โอ้ อันนี้เจ็บปวดฮะ เจ็บปวดก็คือมันไม่มีวงกลมฮะ ผมหาตั้งนานนะ อ๋อ มันใช้ ellipse แทนฮะ ก็คือเป็นวงรี แต่วงรีตัวนี้ไม่มี center นะครับ มันต้องบอกเป็น boundary เอา ก็คือมุมซ้ายบนขวาล่าง โอ้ เหมือนสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมฮะ ก็คือเวลาเขียนชิ้น element เข้าไปในของกรณี Ruby ของ SketchUp มันเขียนเป็นสี่เหลี่ยมครับ งั้นตัวนี้ผมก็เลยต้องออกแบบ routine ใหม่ ให้เป็น center ฮะ x y ตัวนี้จะเป็น center เวลา draw rebar จริงๆตัวนี้ต้องเขียนว่า draw circle มากกว่า แต่พอดีผมเขียนว่าเป็น draw rebar ไปแล้วก็ปล่อยไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็บอกว่า diameter เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมก็ diameter มาหาร สอง หรือบวก r เข้าไปเป็นรัศมีมันก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ center ดังนั้นเวลามุมซ้ายบนขวาล่างก็ลบ r บวก r ลงมาครับ ไปลองแกะโค้ดดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำการแต่งว่าให้เติมสีเป็น black เข้าไปนะครับ แล้วก็เติมเข้าไป สไตล์ตัวนี้ผมทดลองดูแล้วตั้งตรงไม่ได้ฮะ ต้องดึงออกมาก่อนนะฮะ ดึงประกาศเป็นสไตล์ก่อน ไปขอสไตล์มันมาก่อนแล้วก็ตั้งค่าข้างนอกแล้วแล้วยิงกลับเข้าไปฮะ แต่ตั้งตรงๆเลยเหมือนเป็น object oriented ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันตั้งไม่ได้นะครับ ตอนแรกมันตั้งแล้วมันไม่ได้ พอไปดูในคู่มือของเว็บมันยอมให้ด้วยการต้องดึงออกมาก่อนนะครับ มันก็มีข้อเสียก็คือทำให้โค้ดมันค่อนข้างเยอะฮะ อันนี้ต่อมานะครับผมก็จะเริ่มเริ่มเริ่มกำหนด diameter แล้วก็คือ diameter หนึ่ง เท่ากับไอ้ dia ที่ส่งมาจากไอ้ตัว parameter แล้วก็ไล่ไปครับ ผมจะเขียนเหล็กเส้นทั้ง สี่ มุมฮะแล้วก็ add เข้าไปในชุด แล้วสุดท้ายผมก็จะกรุ๊ปมันฮะก็กรุ๊ปเข้าไปพอกรุ๊ปจบไม่พอนะครับ ผมก็จะทำการประกาศเป็นเวกเตอร์ของ original แล้วหลังจากนั้นผมก็ transform ฮะคือตอนผมเขียนครั้งแรกเนี่ยผมเขียนโดยการวางว่า section ผมเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ก่อนนะฮะนี่ศูนย์ศูนย์จะอยู่มุมกระดาษบนของเจ้าตัว layout ฮะเวลาเราเขียนกระดาษ layout เดี๋ยวมันจะอยู่บนมุมนี้ฮะ ถ้าเราเขียนเวลาเขียนนะครับ มันจะเขียนอยู่ประมาณมุมนี้ฮะทีนี้ผมไม่ต้องการผมก็ต้องเขียน routine ให้มันกระโดดมาครับพอเขียน routine กระโดดมาเรามาดูกันต่อว่าแล้วเป็นยังไงอันนี้สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือพอ transform จบชุดนี้ก็จะเป็นชุดคำสั่งในการเขียนเจ้าตัวของ draw beam section นะครับ เมื่อ draw beam section ตัวนี้นะครับ ผมก็จะไปประกาศเป็นชุดของข้อมูลอีกชุดหนึ่งครับ เอาละลงมาดูข้างล่างกันนะครับ ผมก็ประกาศเป็น beam list ไว้ฮะ ก็คือประกาศ beam list ตามลักษณะของ dictionary นะฮะในการเขียนโปรแกรมนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าโครงสร้างเป็นเหมือน dict ฮะ หรือบางครั้งก็จะเรียกว่าเป็น array with key ก็คือเป็น array ที่ประกาศระบุได้ว่าเป็นตัวอะไรเป็น key ฮะ key ก็คือเข้าไปถึงข้อมูลได้ณที่นี้ผมก็ประกาศ draw beam section นะ beam list each ก็คือวนรอบไป โดยให้ประกาศเป็น beam ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ for ฮะ ในของภาษา Ruby มันจะใช้เป็น beam each แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้ฮะ beam แต่ละรอบมันจะเก็บไว้ในตัวแปร b ดังนั้น บี หนึ่ง ผมก็สั่งให้มัน draw beam section ตาม routine ที่ผมเขียนไว้นะครับ แล้วก็ส่ง beam x เข้าไป beam y ก็เป็นตำแหน่งของมันนะครับ ตำแหน่งที่พอตลงในกระดาษ แล้วก็ประกาศว่าตัวนี้กว้างเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าผมก็จะสั่งชุดเป็น สอง แถว ดังนั้นเจ้าตัว x ของผมนะครับ ก็จะวิ่ง สี่สิบสี่ เซน เก้า เซน สิบสี่ เซน ห้า เซน ห้า เซน ห้า เซน แล้วก็ลงมา สิบสอง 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 มันก็จะไล่ลงมาเป็น สอง แถวแบบนี้นะครับ เวลาไล่มา เอาละครับ ตัวนี้ผมขอโค้ดไปก่อนนะครับ close don't save นี่ผมก็จะกลับมาที่เจ้าตัว RubyScript Editor กันนะครับ RubyScript Editor ตัวนี้ผมก็จะเริ่มทำการสั่ง run นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันเซฟอยู่ใน Drive C ชื่อว่า YouTube Demo SketchUp ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็เป็น Beam Layout นะครับ เป็นเมื่อกี้เป็น ศูนย์หนึ่ง ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์สอง แล้วกันนะฮะ เซฟ เอาละ ทีนี้ผมก็มาสั่ง run นะ run code ชัวข้างล่างตัวนี้นะครับ ดูแล้วไม่มีอะไร error แสดงว่า run ได้สำเร็จ มาดูในโฟลเดอร์เราฮะ นั้นในโฟลเดอร์ของเรา ศูนย์สี่ ก็จะมีเอ่อเห็นไหมครับว่าเป็น beam ศูนย์สอง จุด layout ฮะ อ่า ถ้ากับว่าตอนนี้ผมสามารถเปิดได้แล้วครับ แต่มันคลิกเปิดเลยฮะ มันก็ยิงไปให้ที่ layout เปิดดูนี่คือ section ที่เราไล่มาเมื่อสักครู่นี้ฮะ ก็คือเขียน section ออกมาได้ครับเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่ม section หนุกๆลงไปฮะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกไปสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม section สามสิบ หกสิบ ไว้ตรงนี้นะครับ section สามสิบ หกสิบ ผมก็ต้องไปแก้ที่เจ้าตัว Ruby Code Editor ไหนเนี่ย หา SketchUp ก่อน อ่า มาในนี้ฮะ ผมก็ต้องทำการก๊อปเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งนะ ทีนี้ผมก็ขอทำการก๊อปตัวตัวนี้มาเลย อ่า copy ตัวนี้เว้นบล็อกนิดนึงเพื่อจะได้อ่านง่ายนะฮะอันนี้แถวที่สามทีนี้ก็ลงมา ห้าสิบเจ็ด เซนทีนี้ก็ลงมาเป็น สิบเก้า แล้วกันนะตอนนี้เริ่มสตาร์ทที่ สี่สิบ โอเคถูกต้อง อันนี้ผมขอแก้เป็น สามสิบ สามร้อย เซนตัวนี้ผมขอแก้เป็นเป็น หกร้อย เซนไหนๆก็มาตรงนี้ละแถวที่ สาม นี้ผมโซโล่เพิ่มเลยฮะ นี่ สามร้อย หกร้อย หกร้อย ไม่พอเอาเป็นพันหนึ่งด้วยฮะ พันหนึ่งลึกๆ อันนี้ก็ลงมาที่ เก้าสิบ นะครับ เอาละลอง run นะฮะโอ้ตัวนี้ run ไม่ได้ ตัวนี้ถ้า run แล้วจะ error ครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะฮะ run ปั๊บครับเนี่ยฮะ cannot write to file ครับ เพราะว่าเราเปิดไฟล์ตัวนี้เรามันล็อกไว้ฮะ ผมก็ต้องทำการปิดก่อนนะฮะ ไฟล์โค้ด โค้ดมันไปก่อน กลับมาที่เจ้าตัว SketchUp เราขอ run อีกทีนึงฮะ run จุ๊กอ่า นี้มันบอกว่า new result ก็แปลว่า run ได้สำเร็จนะฮะ นี่ run ได้สำเร็จก็กลับมาที่เอ่อโฟลเดอร์ของเรานะฮะ พอกลับมาที่โฟลเดอร์ของเราก็ทำการดับเบิลคลิกฮะ layout beam ศูนย์สอง นะครับ ตัว backup ไม่ต้องไปสนใจมัน เปิดปั๊บ อ่า เปิดแล้วครับ เนี่ยฮะ เห็นได้ว่า section มันก็ปรากฏขึ้นมาตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น section ที่ผมเพิ่มเข้าไปนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้สคริปต์ของไอ้เจ้าตัว RubyScript ในนี้ในที่ต้องรันผ่านเจ้าตัว SketchUp แล้วก็ generate ออกมาเป็น layout ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำการ scroll ช้าๆอีกทีนะฮะ ถ้าใครต้องการคีย์ตามก็แคปก็ stop จอไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆ ลอกลอกไปทีละตัวสำหรับใครที่ไม่ต้องการลอก source code ต้องการได้ไฟล์เลยนะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกช่องแล้วเดี๋ยวผมจะอัปโหลดไปไว้ที่ Classroom Cat Indie นะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ไล่ไปไล่ไป ไล่ไปจนจบนะครับ เอาละครับ ก็จะจบไฟล์เท่านี้นะครับ อันนี้ก็ฝากไปลองไล่ดูแล้วกัน สำหรับ วันนี้นะครับก็ จะเป็นการรันคร่าวๆง่ายๆนะครับ วันนี้เราก็จะขอทำการ ปิด section ของคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปก็สามารถกดติดตามได้นะครับ ใครชื่นชอบสนับสนุนช่องก็ สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คง ขอปิดคลิปตัวนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ